การอยู่ที่ True Digital Park จะทำให้คุณรู้จักคนเพิ่มมากขึ้น แต่แน่นอน True Digital Park เองต้องดูแลแคมปัส
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะมีคนส่วนหนึ่งที่ยังไงก็ต้องมาที่แคมปัสเพื่อดูแลแคมปัสแห่งนี้ แต่เรื่องพวกนี้ครับ มันไม่ได้อยู่ที่การบังคับกะเกณฑ์กัน แต่ให้เนื้องานและโจทย์เป็นตัวตัดสิน ถ้าเกิดหัวหน้างานให้โจทย์ที่ตรงประเด็นมีความชัดเจน ผมเชื่อว่ามันจะไกด์ให้คนรุ่นใหม่ที่มีความคิดที่ดีอยู่แล้วเนี่ยตัดสินใจว่าวันนี้ควรมาหรือไม่ควรมา
ค่ะ CareerVisa พามาเพส
CareerVisa พามา
วันนี้นะคะเราได้อยู่กับดรธาริศนิมานวุฒิพงศ์นะคะ General Manager True Digital Park ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะให้ดรธาริศนิมานวุฒิพงศ์อะค่ะ แนะนำตัวสักนิดนึงอะค่ะ
ธาริตครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปของ True Digital Park ครับ หน้าที่หลักก็คือดูแลแคมปัส True Digital Park แห่งนี้ครับ จริงๆก็ได้มีส่วนร่วมตั้งแต่ช่วยออกแบบตั้งแต่แรกครับ แล้วก็ก่อสร้างขึ้นมาทั้งตึกเฟสแรก หรือว่าตึก East ของเรา แล้วก็มาถึงเฟสล่าสุด หรือว่าตึกใหม่ตึก West เพิ่งเปิดดำเนินการมายังไม่ถึงปีดีเลยครับ ก็ดูแลอยู่ที่นี่ครับ
และในส่วนของ General Manager อะค่ะ ใน True Digital Park ตำแหน่งเนี้ยค่ะทำอะไรบ้างเหรอคะ
General Manager ทำแทบจะทุกอย่างนะครับ ก็เหมือนกับเป็นคนที่ดูแลทั้งความครบสมบูรณ์ของตึกใช่ไหมครับต้องดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยไหม
อ่าค่ะ
มีความปลอดภัยไหม รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราพยายามจะให้ True Digital Park เป็นเหมือนบ้านของ Startup แล้วก็
อืม
เอส เอ็ม อี แล้วก็คนเก่ง Talent ทั้งหลาย รวมถึง Young Generation ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ต้อง deliver ให้ได้ว่าทำยังไงที่นี่ถึงจะไปนั่งอยู่กลางใจคนว่าเหมือนเป็นบ้านของคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้น General Manager จริงๆดูแลทุกอย่างเลยครับ รวมถึงสุดท้ายสำคัญที่สุดของที่สุดก็คือดูแลคนที่ทำงานในบริษัท True Digital Park ด้วยครับ
อ่าโอเคค่ะ หลายๆคนคงสงสัยค่ะว่าจริงๆแล้ว True Digital Park เนี่ยคืออะไรคะต่างจาก True Digital หรือว่า True ยังไงเหรอคะ
ความแตกต่างที่เป็นจุด unique มากๆก็คือตึกนี้ไม่ใช่ตึกที่ให้คนในบริษัทมาทำงานเท่านั้น
ค่ะ
แต่ตึกนี้เนี่ยเป็นเหมือนตึกที่เปิดกว้าง แล้วก็ถือว่าเป็น neutral ground สำหรับทุกคนทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ คนในประเทศและคนต่างประเทศทั้งหลาย เพราะฉะนั้น True Digital Park ขมวดให้สั้นๆเลยก็คือเหมือนกับเป็น innovation hub เป็นบ้านของธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วก็เหมือนเป็นโรงเรียนที่สร้างเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนทั่วไปที่เป็นคนคนเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่
โอเคค่ะ อยากให้ดรธาริศบอกค่ะ จุดเด่นสามข้อค่ะ ที่ True Digital Park เนี่ยมีวิธีการพัฒนาคนอย่างไรให้ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็มีวิธีการที่จะดึงดูดคนเก่งยังไงให้อยู่ในองค์กรค่ะ
สามข้อที่น่าจะเป็นเรียกว่าจุดหลักที่ทำให้เราสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้เกี่ยวกับเรื่องคนเนี่ยผมว่าหนึ่งเลยคือบรรยากาศในการทำงาน บริษัท True Digital Park เนี่ยเราให้ความสำคัญกับบรรยากาศในการทำงานมาก แน่นอนล่ะ Facility มันพร้อมอยู่แล้ว เพราะเราเป็นแคมปัสที่ใหญ่โตแล้วก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆ เวลาเดินเข้ามา Feeling ที่มัน welcome เนี่ยตัวนี้มันแรงอยู่แล้ว รวมไปถึงคนที่อยู่ในทีมเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ ผมคิดว่าบรรยากาศของทีมบรรยากาศที่ทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่หนึ่งที่ทำได้
ค่ะ
อย่างที่สองเลยผมเชื่อว่ายุคปัจจุบันเป็นยุคของ network ผมเชื่อว่าคนทุกคนต้องการจะรู้จักคนมากมาย การอยู่ที่ True Digital Park จะทำให้คุณรู้จักคนเพิ่มมากขึ้น นอกเหนือจากคนในออฟฟิศของคุณ ที่นี่พอมันเป็น Innovation Hub พอมันเป็น Startup Hub เนี่ยในทุกๆวันที่คุณเดินเข้ามา คุณมีโอกาสที่จะเจอกับคนใหม่ คุณมีโอกาสที่จะทำความคุ้นเคยกับคนเก่าที่คุณเจอมา อันนี้ผมคิดว่าก็เป็นข้อที่สองนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายผมคิดว่า True Digital Park มันมีเรื่องอื่นนอกจากเรื่องทำงานด้วย
ค่ะ
เวลาคนมาที่นี่เนี่ยคุณสามารถมาเช้ามาวิ่งออกกำลังกายก่อนได้ สามารถเดินทางมาได้อย่างสะดวก แล้วมาที่นี่เนี่ยของกินสบายเลยครับ เพราะว่าร้านอาหารเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
มันจะมีแค่ขนมคาเฟ่อะไรทั้งหลาย มันมีเรื่องอื่นเยอะแยะที่เราพยายามจะ build ทั้ง work life ทั้งหมดเนี่ยให้มันกลมๆอยู่ที่นี่ได้
ค่ะ
จะได้ทำงานได้อย่างสบายใจ
ค่ะ
ผมว่า สาม ข้อนี้เป็นสิ่งเบื้องต้นที่ผมสามารถตอบได้เต็มปากว่า True Digital Park เนี่ยมอบให้กับพนักงานทุกคน
เนื่องจากว่า True Digital Park เรียกได้ว่าเป็น Digital Ecosystem อะค่ะ การทำงานในสภาพแวดล้อมแบบนี้ค่ะ
อืม
มีประโยชน์อย่างไรสำหรับองค์กรคะ
True Digital Park เนี่ยจะมีออฟฟิศอยู่ที่ชั้น หก ของตึกที่เรียกว่าตึก Pegasus ซึ่งอยู่ในฝั่ง East ตรงนั้นเนี่ยไม่มีประตูนะครับ คือออฟฟิศพวกเราเนี่ยคือเปิด
ค่ะ
เพราะว่าออฟฟิศพวกเราอยู่ใน
อ๋อ
co-working space ซึ่งใหญ่มาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องบริการลูกค้า
ค่ะ
ซึ่งคำว่าบริการลูกค้าของ True Digital Park นี่คือเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาคุยด้วยได้ เราสามารถชวนเขามานั่งข้างๆ แล้วก็นั่งหารืออะไรกันได้ งานของเรามันไม่ได้นั่งอยู่ตรง box ของเรา ไม่ได้นั่งอยู่ตรงโต๊ะของเรา แม้ว่าโต๊ะนั้นจะไม่มีข้อมากั้นก็ตามเนี่ย ถึงแม้จะเป็นงั้น ยังไงเราก็โฟกัสกับงานเราอยู่ดี แต่ว่าพอมันเปิดแล้วแวดล้อมไปด้วยสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เปลี่ยนไปทุกวันได้เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรามี creativity หรือว่า accidentally think of something new อยู่ตลอดเวลา ผมว่านั่นคือ beauty ของ environment หรือ ambient ในการทำงานที่ True Digital Park มากกว่าครับ
เนื่องจากว่า True Digital Park มีคอนเซปต์ที่เรียกว่า My Green Workplace อะค่ะ
อืม
จึงอยากทราบว่าบรรยากาศในการทำงานแบบนี้ค่ะ มีผลยังไงกับพนักงานในองค์กรคะที่จะให้พนักงานองค์กรเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมคิดว่า sustainability มันเป็นสิ่งที่มันเหมือนต้องปลูกฝังเข้าไปอะครับ ซึ่งที่ True Digital Park เองเนี่ยคือรวมถึงเครือ True ด้วย เพราะเราก็เป็นบริษัทในเครือ เราให้ความสำคัญกับ sustainability ทุกๆ square meter ที่เราเดินไปในตึกเนี่ยเราแคร์เรื่องนี้ อันนี้ยังไม่รวมด้านที่ว่าโอเค มีความเขียวเยอะมีสวนเยอะทำให้จิตใจเราสบายใจ หัวสมองแล่นขึ้น
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว นั่นคือ feeling ที่คนทำงานที่ True Digital Park ได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมอยาก expand คำว่า green ไปเป็นคำว่า sustainability ซึ่งอย่างที่บอกพอให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้คน keep this important topic in check ตลอดเวลาด้วย
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าพอมันโฟกัสเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเหมือนกับว่ามีสมาธิมากขึ้นนะ
ค่ะ
คุณเดินไปทิ้งขยะอย่างเงี้ยคุณก็รู้ว่าคุณต้องแยก ขยะนึกออกไหมแต่คุณกลับมาปุ๊บพอคุณมานั่งปุ๊บคุณก็อาจจะอยากจดอะไรสักอย่าง คุณอาจจะไม่ใช้กระดาษแล้วก็ได้หรือใช้กระดาษรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทุกคนมันทำกันหมดอะครับ
ค่ะ
ออฟฟิศสะอาดออฟฟิศ sustainable ผมว่าเรื่องนี้มันทำให้คนเหมือนกับว่ามี sanity ที่ดีขึ้น
คำถามต่อไปอะค่ะ จริงๆ แล้วคุณธาริตอะค่ะ คิดยังไงคะเกี่ยวกับ work from anywhere ที่กำลังเป็นที่ฮิตในปัจจุบันของหลายๆ องค์กรค่ะ
True Digital Park เนี่ยผ่านโควิดมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ คนก็ไม่ได้มาทำงานเลย ก็อยู่ที่บ้านหมด ออฟฟิศเราก็ต้องเรียกว่าร้างไปแป๊บหนึ่งเหมือนกัน เราเห็น evolution ทางด้าน mindset เห็น evolution ทางด้าน behavior ทั้งหมด
ค่ะ
ผมคิดว่ามันกลับมาอยู่ในจุดที่ยอมรับกันได้แล้วว่าการ work from anywhere หรือการเป็น flexible
ค่ะ
working style เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์กับการ work from anywhere ครับ แต่แน่นอน True Digital Park เองต้องดูแล campus
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะมีคนส่วนหนึ่งที่ยังไงก็ต้องมาที่ campus เพื่อดูแล campus แห่งนี้ ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นหมดบอกว่าทำงานที่บ้านได้สิทำไมไม่ได้ ห้า วันไม่เข้าออฟฟิศเลย ผมคิดว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ แต่เรื่องพวกนี้ครับมันไม่ได้อยู่ที่การบังคับกะเกณฑ์กัน แต่ให้เนื้องานและโจทย์เป็นตัวตัดสิน ถ้าเกิดหัวหน้างานให้โจทย์ที่ตรงประเด็นมีความชัดเจน ผมเชื่อว่ามันจะไกด์ให้คนรุ่นใหม่ที่มีความคิดที่ดีอยู่แล้วเนี่ยตัดสินใจว่าวันนี้ควรมาหรือไม่ควรมา
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ True Digital Park ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นในทีมนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แล้วก็พอเห็นลูกบ้านทำอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็เรียนรู้จากตรงนั้น แล้วเราก็เหมือนกับตั้งคำถามกับตัวเองว่าตรงไหนที่มันพอเหมาะพอดีก็เป็นไปตามนั้น
สำหรับคนที่อยากมีเป้าหมายในการทำงานในบริษัทที่มีสวัสดิการดีอะค่ะ True Digital Park เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ในด้านนี้ไหมคะ
ผมว่าเราเป็นบริษัทถือว่ารุ่นใหม่ไฟแรง
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าคนรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาในชีวิตเนี่ยกับการทำงานในบรรยากาศที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี รวมถึงมีสิ่งแวดล้อมที่แวดล้อมไปด้วยความหลากหลาย แล้วก็โอกาสมากมายเนี่ยผมว่า True Digital Park น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดที่หนึ่งละ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องสวัสดิการอะไรเนี่ยเราก็มีพร้อมที่จะดูแลพนักงานทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็ควรจะอยู่เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
choice ที่น่าสนใจครับ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้คุณธาริตอะค่ะมีอะไรอยากฝากบอกสำหรับพนักงานสาย tech ไหมคะ หรือว่าคนสาย tech ที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้ค่ะ
อยากจะบอกว่า True Digital Park เราพยายามจะสร้างเหมือนแคมปัสที่ไม่ใช่จำกัดแค่คน tech อย่างเดียวด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามครับ คุณสามารถเดินเข้ามาในที่แห่งนี้เนี่ยแล้วน่าจะได้รับ inspiration กลับไปเต็มๆ รวมถึงได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เราพยายามสร้างสรรค์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในเชิงที่ซีเรียสหน่อยเรื่องการทำงานเรื่องการคิดธุรกิจอะไรก็ตาม หรือเป็นบรรยากาศในด้าน soft side ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ดี รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เราจัดเต็มที่นี่พอสมควร ผมคิดว่านี่คือบ้านของธุรกิจใหม่ นี่คือบ้านของ Talent ยุคใหม่อย่างแท้จริง ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาที่ True Digital Park ในวันที่สามารถมาได้ครับ